มีเคยเจอเรื่องอะไรที่มันแบบหลอนๆมาบ้างปะ
ผมเหรอพี่คือไม่เคยเจอนะส่วนตัวคือผมเป็นคนที่ไม่ได้ลบหลู่แต่ไม่ได้เชื่อคือ
อืม
ไม่เคยเจอเลยผมไม่เคยเจอเลย
ไม่เคยเจอ
หรือว่าพี่เคยเจออย่างนั้นเหรอ
<sighs> พี่ไม่เคยเจอว่ะ
<laughs> พี่ก็เลยจะถามผมว่าเคยเจอหรือเปล่าใช่ไหม
เอออยากฟังไง
ไม่เคยเจออ่ะผมเป็นคนที่แบบใช้ชีวิตกลางคืนนะแต่ก็ไม่เคยเจออ่ะตอนนั้นที่งานศพปู่ผมผมก็นอนวัดนะแต่ก็ก็ไม่เจอนะพี่
พี่เคยแค่แบบว่า เห็นแบบแวบๆนั่นแหละหางตานั่นแหละ แบบขาวๆอะไรเงี้ยพี่พี่ไปที่ไหนทั้งวันนั้นคือแบบตามตลอดเลยตามพี่หนึ่งวันเต็มๆอ่ะ
อืม ใช่เหรอคือแบบอยู่ห่างตาพี่ตลอดเลยอะนะ
เออ เออหันไปแบบเฮ้ย เฮ้ยอะไรมันขาวๆอ่ะ ไปไปมาๆก็เลยแบบก็มันก่อนนอนนะเราก็ต้องอาบน้ำอ่ะนะ
เฮ้ย อ่ะฮะ
พี่ก็เลยอาบน้ำแล้วส่องกระจกไอ้เชี่ยข้าวเหนียวติดหางตา ก็ถึงว่าเห็นไปที่ไหนไม่เจอขาวๆตลอด
<laughs>
อะไรอยู่เนี่ย ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เรื่องฟังเขาเล่านะ อี พี ที่สี่ นะครับอยู่กับอเล็กซ์ หนุ่มไต้หวัน
ครับผม
เป็นไงบ้างครับเรื่องราว
<coughs> เรื่องเรื่องเรื่องที่ผมจะเล่านี้มันเกิดขึ้นตอนที่ผมมาเรียนอยู่ที่ไทยนะครับ
เรียนอยู่ที่ไทยคือเรา
ใช่
คือเราเป็นอยู่ที่ไต้หวันแล้วมาเรียนที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
พ่อมาเปิดบริษัทที่นี่ก็เลยตามลงมาเรียนอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ผมย้ายมาเรียนที่ร้อยเอ็ดนะครับต้องพูดก่อนว่าเรื่องนี้ เกี่ยวกับผีนางรำร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ผีนางรำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อืม
อืม
ผมได้ย้ายมาเรียนที่โรงเรียน หนึ่งแล้วกันอยู่ร้อยเอ็ดนะครับเป็นเกี่ยวกับนาฏศิลป์นี่แหละครับทุกคนอยู่เลยน่าจะรู้ดี
อืม อืมเรียนกับแบบเกี่ยวกับนาฏศิลป์โรงเรียนนี่อยู่ในเมืองหรือนอกเมืองครับ
ในเมืองถ้าคนร้อยเอ็ดมาฟังก็รู้เลย
โอเคเป็นแบบ อ๋อโอเคโอเค
อืม
อ่ะเราจะไม่บอกชื่อแล้วกันนะ
ก็ ตอนนั้นผมอยู่มห้านะครับมห้าเนี่ยคือมันเป็นเกี่ยวกับกีฬาสีนะครับแล้วซึ่งผมห้องห้องที่ผมเนี่ยเป็นประธานนักเรียน
อืมประธานนักเรียน
ตัวผมตัวตัวผู้ผมเนี่ยก็เลยต้องจัดแฟนซีรู้จักไหมครับแฟนซี
เอ่อแฟนซีนี่คือแบบเป็นแต่งตัวแฟนซีกันใช่ไหมครับแบบ
อ่าครับแต่งตัวแฟนซีเดินขบวนพาเหรดอะครับ
อืม
ก็ วันนั้นนะครับประมาณตีสี่ตีห้าผมมาแต่งหน้าที่โรงเรียนเพื่อนโทรเรียกครับ
โอ้โหแบบเช้ามืดเลยอะ
ผมก็เดินลงมาใช่เพราะว่าต้องแต่งหน้าเร็วครับ
อืม
ผมก็แต่งหน้าเสร็จ หน้าประมาณตีสี่ผมแต่งเสร็จผมขึ้นไปเรียกเพื่อนที่เป็นนางรำนอนอยู่ นอนอยู่ชั้นบนห้องนาฏศิลป์นะครับ
อืม
อืม
ผมก็เดินขึ้นไป มันอยู่ชั้นสาม มันก็เป็นห้องมันเป็นประตูกระจกนะครับผมก็เลยเคาะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บว่าเฮ้ย เพื่อนเรียกลงไปแต่งหน้าแล้วเรารีบลงไป
อืม
แล้วผมห้องนั้นมันเป็นห้องกระจกพี่เข้าใจกระจกดำไหมครับอารมณ์กระจกดำแบบห้อง
กระจกดำ
อ๋อเป็น
เป็นประตูดึงอ่ะ
อ่ะผมเข้าใจ
ประตูดึงอือฮึ
อ่าใช่ครับ ผมเห็นผู้หญิงนะครับ รำอยู่ข้างใน แล้วก็มีเสียงระนาดใช่ครับผู้หญิงรำอยู่ข้างในห้อง
ผู้หญิง
ผมก็คิดว่าเพื่อนผมอาจจะซ้อม
อืม ซ้อม
ต่อลำกันอยู่ใช่อะไรประมาณนี้
อืม
ก็ตอนนั้นคือตอนที่ผมมาเรียนอ่ะผมไม่ได้เชื่อเรื่องผีร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมไม่เชื่อเลย
อืมอืม
ผมก็คิดว่าเพื่อนผมผมก็เรียก พอเรียกเสร็จก็เห็นเขาหยุดนะก็คือคนที่ลำอยู่ครับเขาก็หยุดเขาก็เอามือลงมาแบบยืนตรงอะพี่
อืม
คือผมเห็นเป็นเงาอ่ะเป็นดำๆอ่ะผมก็เออคงรู้แล้วผมก็เดินลงมา
อืม อืม
ลงมาผมเจออะไรอยู่ข้างล่าง
เจออะไรอยู่ข้างล่าง
เจออะไรฮะ
ผมเจอเพื่อนผมอ่ะที่มันนอนข้างบนอ่ะอยู่ข้างล่างแล้ว
เชี่ย
ก็คือเจอไอ้เพื่อนคนที่เราเรียก
ผมก็
ข้างบนนั้นอยู่ข้างล่าง
ที่เราขึ้นไปเรียก
ใช่ ไม่เรียกมันอ่ะคือมันอยู่ข้างล่างมันลงมาอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว ก็เลยถาม เฮ้ย มันทำเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ย ผมขอให้ในคำหยาบไม่คือวัยรุ่นพูดกัน
ไอ้ยาเออ
เขาบอกว่า มันทำเหี้ยอะไรวะ เอ้าก็ลงมาอาบน้ำเนี่ยรอพวกมึงเนี่ย แล้วลงมากี่คนก็ลงมาหมดเลย แล้วแล้วผมก็ถามว่าแล้วแล้วใครอยู่ข้างบนมีคนข้างบนปะมันก็บอกไม่มีนะลงมาหมดห้องก็ล็อกอะไม่เห็นอะล็อกข้างนอกอะล็อกกุญแจไว้ ฮะ ผมสตันเลยอะ
เออสตันเหมือนกัน
แล้วห้องห้องก็ล็อกกุญแจไว้แล้วด้วยอะนะ
ล็อกกุญแจไว้พี่คือไม่มีใครในห้องเลยคือลงมาอาบน้ำกันหมด
เออ
ก็คือสตันว่า ผมก็เลยพูดไว้ว่าถ้าไม่มีคนแล้วใครมันรำอยู่ข้างบน ดนตรีก็เล่นเนี่ยผมก็เลยถามเนี่ย มึงหูฝาดแล้วไม่มีใครมีก็ลงมากันหมดก็เห็นมันอยู่อะไรอย่างเงี้ยผมก็พูดผมก็ เลยเอ้าเหี้ยอะไรวะ
Holy shit อ่า
ไป
เราเห็นแน่ๆใช่ไหมว่ามีคนรำ
วันที่สอง เห็นเลยพี่เห็นเป็นคนลำเลยครับ
แต่ไม่ เห็น
ใช่
เห็นหน้าไหม
มันเป็นกระจกมืดเหรอคือมันมันสะท้อนแสงนะพี่แต่มันเห็นว่าเห็นมีคนลำใช่แต่เห็นว่าเห็นมีคนลำ
อ๋อแต่ อ๋อแต่เห็นเงา อ๋อ
อืม
โอ้ยขนลุก
พี่เห็นเป็นแบบเขาใส่ชุดไหมฮะหรือว่าแบบเป็นแบบเสื้อยืดเกงยีนธรรมดา
มองไม่ชัดแต่พี่แต่เห็นเห็นแค่เป็นคนลำเลยอะ
อืม
อืม
มีเพลงด้วยเหรอ
เพลงครับมีนาราดด้วยนาราตีด้วย
โอ้
อ๋อ
ยยา
มีระนาดตีด้วย
เฮ้ยมาละ โอเคแล้วนี่คือเรื่องราวของอเล็กซ์นะฮะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งก่อน เดี๋ยวมาฟังกันต่อนะครับมีอีกไหม
นะครับมาหลอน
แล้วฟังต่อก็มีมีเยอะครับ
โอเค
ยังไม่จบนะมีหลายวันพี่
พักเบรกสักครู่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ
มีหลายวันด้วย
เอาละ เรื่องที่สองของอเล็กซ์ เรามาฟังกันครับ
เรื่องที่สองนะ มันก็เป็นจากวัน
ฮัลโหลพี่จอน
ฮัลโหล
พี่จอนฮัลโหล
กัน
อะไรวะเนี่ย
อ่ามีตี้ยัง
ยังไม่มีอยากให้พี่จอนแบบเดทบายจังเลย
เออ เอามามามาเอาชวนไปแล้วเมื่อกี้ กำลังอยู่ในช่วงเล่าเรื่องหลอนระหว่างรอห้อง
เล่าเรื่องหลอนอ๋อคือคือหนูเข้ามาขัดอารมณ์ที่พี่พวกพี่พี่กำลังเล่าเรื่องหลอน
นุ่นจะฟังไหม ไม่ไม่ จะฟังหรือเปล่า
อ่ะมามา
อ่ะเดี๋ยวชวนชวนชวนมาละ เข้ามาก่อน
เดี๋ยวตั้งใจฟังก่อน
เรื่องนี้
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไง
ก็เป็น ต่อจากวันที่สองของของกีฬาสีแหละครับจากวันแรกที่เจอคือผมผมพูดไว้ผมพูดก่อนเลยนะว่าที่ผมเจอเนี่ยสามวันเนี่ยผมเจอสามเรื่องเลย ในกีฬาสีที่ผมเจอ
โอ้โหสามวันสามเรื่อง
ติดต่อกันเลยครับสามวันสามเรื่องเลย
กดเลยครับกดเลยครับ
ก็
นะโอเคฮะ
มาจากมาวันที่สองนะพี่
อือฮึ
เป็นวันวันที่เขาเริ่มแข่งกีฬาแล้วเป็นวันที่ผมต้องนอนโรงเรียนก็คือสภานักเรียนนอนโรงเรียนกันหมดเลยทุกคน ห้ามไปไหนอะพี่
อ่า
มันก็มีห้องห้องสภานักเรียนนะครับแต่มันก็ไม่พอผมก็ต้องขึ้นมานอนที่ห้อง นาฏศิลป์กับเพื่อน นาฏศิลป์นี่เป็นห้องนาฏศิลป์สามชั้นผมขึ้นไปนอนที่ชั้นสาม และตอนที่มันเกิดเหตุการณ์เนี่ย เป็นตอนที่ผมเนี่ย ปวดฉี่ห้องน้ำในในตึกอ่ะเขาปิดหมดแล้วนะครับพาลงปิดหมดแล้วก็ต้องลงมาลงมาห้องน้ำที่ข้างล่างเลย ผมเดินลงมา ชั้นสองเป็นห้องห้องพักครู ก็เหมือนเดิมที่ผมเจอเลยพี่ผมได้ยินเสียง
เดี๋ยว ช่วงวันนั้นเวลากี่โมงนะ
อ่า มันเกือบเที่ยงคืนนะผมตื่น
เกือบเกือบเที่ยงคืน ไม่มีเพื่อนไปด้วยเลยเหรอ
ครับผมมากอะพี่เหมือนมันน่าจะรู้แต่ผมไม่รู้เพราะผมมาอยู่ที่หลังนะครับ
อ๋อโอเค
อืม
อืม
ด้วยความซวยของเด็กใหม่เป็นยังไง
ผมก็ได้ยินเสียงเสียงดนตรีเอ้ผมก็ผมก็เอะใจกันแล้ว ผมก็เดินไปเลยคือผมก็คิดว่าเพื่อนมันอยู่ข้างในว่าห้องนั้นเพื่อนมันชอบอยู่มันเล่นเกมเล่นอะไรกันเนาะห้องนั้นห้องแอร์แล้วมีเน็ตด้วย
เที่ยงคืนอ่ะนะ
อืม
นะครับเพราะว่ามันจะมีแบบนักเรียนคือโรงเรียนผมมันมันไม่ใช่โรงเรียนแบบไปกลับอะพี่มันเป็นโรงเรียนนอนอะ
โรงเรียนประจำเหรอ
ใช่ครับโรงเรียนประจำ
อืม
ผมก็เลยไปดู มันก็เจอเหมือนเดิมผู้หญิง
ฮะ
ครั้งที่ผมเจอคือชุดเต็ม ใส่ชฎา ใส่ชุดเครื่องแบบเต็มและ
เฮ้ย
รำอยู่ข้างใน
ลำอยู่ข้างในห้องคราวนี้เป็นกระจกแบบไหน
ตรงกระจกใสเลยพี่คือเจอเลย
โอ้โหโอ้แล้วเห็นหน้าไหม
นะครับแต่เป็น หน้าที่ซีดอะพี่เหมือนไม่มีเลือดไปหล่อเลี้ยงอะพี่เข้าใจไหม
โอ้ โอ้ เออ
อืม
ซีด
ลำอยู่
ใช่แล้วคือผมคือผมแบบดูเอ้า ไอ้ที่แม่กุญแจมันล็อกไว้จากข้างนอกอะแล้วใครเข้าไปอยู่ข้างในได้
เออ
ภาพมันตัดพี่ภาพผมตัดเลยนะ
ตัด ฮะคือเห็นแล้วแบบ
ภาพภาพ
ช็อกเหรอ
ภาพภาพตัดเลย
เหรอ
ก็มันไม่รู้ว่าช็อกแต่มันมันมันพีคตรงนี้พี่
เออ
คือภาพตัดใช่ไหม
เออ
ผมรู้ตัวอีกทีคือเพื่อนมาดึง
ดึง
มาดึงผมออกจากนั้นนะคือแบบ เหมือนเหมือนผมโดนสตันสัก สิบวิยี่สิบวิได้มั้ง
เออ
แล้วก็หลุดออกมาจากสตันนะพี่คือโดนดึงออกมา
เออ
พี่เข้าใจไหม
แล้วเป็น
โดนดึงมาปุ๊บ
แล้ว อยู่ตรงไหน
ใช่ อยู่ตรงหน้าห้องอะพี่แต่เพื่อนเพื่อนมันลงมาแล้วมันมาดึงผม มันถามผมว่า
เออ ว่า
มึงมายืนรำทำไมตรงนี้
ฮะเพื่อนบอกว่าเรายืนลำ
ยืนล
ใช่เพื่อนมันบอก เพื่อนบอกว่ามึงมายืนรำทำไมตรงนี้ผมก็เลยถามเพื่อนไว้
เชี่ย
ที่รำที่อะไรกูเดินมาเนี่ยกูได้ยินเสียงกูเลยมาส่องดูเนี่ย บอก แต่เพื่อนมันก็เพื่อนมันก็พูดมาว่าส่องดูที่อะไรกูเดินลงมาเนี่ยกูเห็นมึงรำอยู่คนเดียวหน้าห้องเนี่ยกูเลยดึงมึงออกมาเนี่ย
โอ้
คือแบบเหมือนผมโดนสะกดจิตหรืออะไรสักอย่างนะมั้งพี่
เออหลังจากที่เราเห็นเขาใช่ไหม?
ใช่แล้วแล้วที่ผมเห็นแล้วคือผมก็ไม่รู้ตัวเลยรู้สึกตัวทีคือเพื่อนมาดึงแล้วบอกว่าผมลำอยู่หน้าห้อง
โอ้โฮ
ผมแล้วจากนั้นผมผมไม่ไหวแล้วพี่จากคนที่ผมไม่กลัวผีอะพี่คือแบบ
อืม อืม
เหมือนความกลัวมันขึ้นหัวไปเลยอะคือผมไม่อยู่แล้วอะ
โอ้
ผมก็ ก็ไปไปนอนที่บ้านครูนอนคนที่เป็นอาจารย์ใหญ่ห้องนาฏศิลป์นี่นะครับ
เออ ๆ อย่าบอกนะว่าไปนอนแล้วเจออีก
อาจารย์ใหญ่เขาบอกว่า ไม่ไม่ไม่เขาบอกว่าเป็นเป็นเป็นอาจารย์ใหญ่ที่เฝ้าตรงนั้นเขาคงคิดว่าเด็กมาเล่นอะไรกลัวทำอะไรเสียหายแล้วมั้งเขาเลยมาดูอะไรเงี้ย
อ๋อยังนะ อืม อ๋อ
ผม <laughs> ถ้ามาดูอย่างนี้ก็ไม่ต้องมาดูก็ได้
เออ ให้ตายเถอะ จะบ้าหรือไง
ดูอย่างเดียวไม่พอชวนรำซะด้วย
เออ
ใช่ก็คือคือมันพลิกตรงที่มาเจอผมแล้วผมลำอ่ะแล้วผมก็ไม่รู้สึกตัวว่าผมลำอ่ะพี่
ให้ตายสิ อืม เราก็ไม่รู้สึก
ไม่รู้อะไรเลยพี่รู้สึกอีกทีก็คือเพื่อนมาดึงอ่ะ
อืม ให้ตายเถอะ
อืม
แล้วนุ่นน่ะ
ขนลุกเลยขนลุกเลย
นุ่นมีเรื่องไหม?
อุ้ยเรื่องผีเหรอ
อา
อะไรอีกตอนหนึ่งอะไรอีกตอนหนึ่ง
อา อีกตอนหนึ่งยังไม่เจอห้องพอดี
อืมอุ้ยมีอีกเหรอเนี่ย
คราวหลัง
อา
อ่ะไป
นะถ้าเจอถ้าเจอนางรำอ่ะให้ดูที่โคมไฟนะครับถ้าถ้าไฟกระพริบเนี่ยคือคือนางรำจะมาตรงนั้นนะใช่ใช่
อ้าว
<chuckles> เออ
ใช่เหรอคะเกี่ยวด้วยเหรอ
ใช่ใช่ผมผมผ่านจากการเล่น
<chuckles>
Home Sweet Home มาผมมั่นใจเลย
จะ จะบ้าหรือไง เสียงเหมือนด้วยนะ ปะโถ
เรื่องนี้เรื่องเรื่องที่สาม
<laughs> โอเคโอเค
ให้ผมเล่าเลยไหม
อ่ะมาค่ะเราเอา
<coughs> โอเคผม
อะเรื่องที่สาม
ค่ะเล่าต่อ
ตั้งใจฟังเลย
เป็นวันสุดท้ายของการแข่งกีฬาสี
อืม
เหล่าสภานักเรียนทั้งหลายเนี่ยก็ต้องไปเก็บของที่จัดนะครับทั้งสแตนทั้งอะไรผ้าผูกนู่นนี่อะไรต้องเก็บหมด
อืม
ก็ค่ำก็ต้องนอนที่ตึกเหมือนเดิมแต่ครั้งเนี้ยมันเป็นผมต้องนอนในตึกที่ผมเจอเมื่อวันที่แล้วอะพี่
เออ นอนในจุดที่เจอ คือห้องไหนน่ะ
นอนห้อง
ห้องที่วันแรกหรือวันที่สอง
ห้องห้องที่ลำตรงที่ผมสตันอะ
อ๋อเออ
วันที่สองพี่
อือฮึ
เพื่อนบอกว่าเออห้องนั้นมันมีแอร์ไปนอนได้ก็เลยผมก็ไม่อยากนอนหรอกพี่แต่มันก็จำเป็นก็ต้องนอนนะไม่รู้จะไปนอนห้องไหนเนาะใช่ไหม
เออ มันก็หลอนแล้วอะนะ ใช่ไหม
เออให้ผมไปนอนคนเดียวผมก็ไม่ไปหรอกพี่ต้องนอนกับเพื่อนเลย
อืม
ไปนอนกับเพื่อนประมาณตีสองได้
อืมตีสอง
ผมได้ยินเสียงคนกระทืบเท้าข้างหู
อุ๊ย นอนอยู่เนี่ย
รู้จักกระพวนไหม
ฮะ
รู้จักกระพวนกระพวนที่มัน
กระพวน
ผูกข้อเท้าเขาเรียกกระพวนไหมอ่ะ
อ๋อ กลิ้ง ๆ ๆ ๆ อะนะ เหรอ?
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ของเด็กเหรอ ใช่เปล่า?
ผมได้ยินใช่ใช่
อ๋อเชี่ย
ได้ยินเขามากระทืบเท้าข้างหูผมอะพี่ที่ผมนอน
เออ เออ
ผมนอนผมก็
ย้ำไหม ย้ำไหม?
กั้นใจใช่ก็อยู่ตรงนั้นนะพี่อยู่จนผมตื่นอ่ะจนผมแบบตื่นขึ้นมาว่ะ
เออ ๆ
ผมกั้นใจแล้วผมหันไปดูผมก็เห็นเท้า ผู้หญิงเนี่ยพี่
เท้าผู้หญิง
ซีดเลยขาวซีดใช่ กำลังเหมือนลำเหมือนย่ออะไรเหมือนกระทืบเท้าแบบพร้อมอะไรทุกอย่าง
โอ้ยให้ตายสิ
ผมเลยหันไปผมเลยหันไปมองข้างบนคือ ผมเห็นหน้าชัดมากคือหน้าขาวซีด ก็ ถ้าแบบนี้มันก็สวยนะแต่คือเขามองมองตาผมแบบตาค้างอ่ะพี่
อืม มองตาเลยเหรอ
ไม่มองผมเลยอ่ะ
เออ
ผมขึ้นไปมองแล้วเขาก็มองผมอยู่นั่นอ่ะ ผมน็อกเลยพี่
น็อก
ภาพตัดอีกแล้ว
ผมน็อกเลย ใช่
คือเราภาพตัดไปอีกรอบนึง
น็อกไปตื่นโรงพยาบาลเลยพี่
โอ้โห
เฮ้ย
แสดงว่ามันต้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นต่อจากนั้นที่เองไม่ได้สติใช่ไหม
ผม ได้สติทีนึงคือผมอยู่โรงพยาบาลอยู่กับหมอแล้วผมฉี่แตกผมทุกอย่างเลย
เฮ้ย
จริง
ใช่เหรอหนักขนาดนั้นเลยเหรอ ไอตอนฉี่แตกอาจจะเป็นเพราะความกลัวตอนตามองตาหรือเปล่าสายตาจ้องมอง
ๆพังมันก็มี ใช่
เออ
กันผมว่าจะตอนนั้นแหละ
เออตามองตาสายตาก็จ้องมองตา
ไม่รู้ผมน็อกไปตอนไหนนะพี่แต่
เออ
ที่มันจำได้ลางๆคือผมมองหน้าเขาแล้วผมก็พึบไปเลยผมก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย
อืมมันน่าจะช็อกแบบรุนแรงอะนะผมว่า
อืมเป็นไปได้ฮะ
ไอ้คิดก็คือพี่นอนพี่นอนอยู่บนเตียง แล้วมีผู้หญิงอ่ะมากระทืบเท้าอยู่ข้างแล้วก็พี่หันมองไปแล้วเขามองหน้าแบบมองแบบดุๆอ่ะพี่
อืม เจอห้องแล้ววะ
มองแบบตาแข็งอะไรอ่ะ
เออแล้ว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 มีคนมาเล่าไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา มีคนมาเล่าไหม
มันก็บอกว่าเห็นผมสลบไปอ่ะคือเพื่อนมันจะเรียกลงไปอาจารย์มาพี่มันก็เรียกผมลงไป
อ๋อ อ๋อแต่ว่าเราไม่ตื่น
แล้วผมก็บอกไม่รู้สึกเลย ใช่ก็เลยพาผมไปหาหมอ
ไอ้ยา
ก็คือกางเกงกางเกงเปียกหมดเลยพี่เยี่ยวแตกเลย
แล้ว เออ
อืม
เออแล้ว แล้วสาเหตุที่เขามาปรากฏตัวให้มีมีใครรู้คือรู้ไหมหรือแต่หลังจากนั้น
ผมไปถาม
ไม่รู้ค่ะแต่ตอนนี้เราเจอห้องแล้วนะที่รู้ๆอ่ะ
โอเค ไป
ผมผมผมไปถาม
ลุย
<laughs>
ถามรุ่นพี่ที่เคยอยู่นะพี่
เออ
เขาบอกว่าโอ้เด็กใหม่ก็เจอประจำเลยอยู่เงี้ยเขาไม่เคยเห็นหน้าเขามาหา
อ
อุ้ยอ๋อคือเขาอยากอาจจะอยากแค่ให้รู้ว่ามีตัวตน
ื ม ให้ตายสิ
อืม
ใช่แต่ว่า
ผมไม่อยากรู้อะพี่
อืมแต่ว่าพอเรารู้แล้วมันก็เกิดการภาพตัดตลอดไม่รู้ว่าเกิดจากเราหรือเขาอะไรอย่างนี้
เออ
น่าจะเกิดจากผมนะผมน่าจะช็อกไปเลยอ่ะ
อืม
โอ้เป็นสามคืน
เพื่อน
อะไรคือ
สาม
มี
สาเหตุที่ต้องมาเล่าเรื่องผีก่อนเล่นเดดบายเหรอ
ครั้ง มันว่าง <chuckles> มันนาน <chuckles>
<laughs> เกมคือ
หาห้องนานอ่ะเนาะ
การหาล็อบบี้อย่างงี้ถ้ามันมีอะไรมาฆ่าเวลาได้ผมก็มองว่าก็ดีนะ
เออ อืมจริง
ใช่อ่ะ